3 ขั้นตอนในการรับประทาน Pudin Hara softgel mint นะคะ หรือว่าสะระแหน่นะคะ น้ำมันสะระแหน่จากอินเดียค่ะ ให้ได้ผลดีมากที่สุด เพราะว่าแม่หมอเคยลองแล้วค่ะ แบบไม่เคี้ยวนะคะกลืนเลยมันไม่ค่อยออกฤทธิ์ค่ะ มันไม่รู้สึกเลย ฉะนั้นก็คือต้องเคี้ยวกัดให้แตกดังเปาะนะคะสะใจมาก แต่หลายๆคนที่หัดกินใหม่ ๆนะคะ ก็อาจจะแบบว่า เรียกว่ายังไงอะ่ะ มันขึ้นจมูกแล้วก็รสชาติมันจี๊ดขมหรือเผ็ดอะไรประมาณนี้ ไม่เห็นจะเผ็ดเลยนะคะเนี่ยนะคะ แก้จุกเสียดดีมากเลยนะคะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอย่างแม่หมอต้องการไล่ลมออกจากกระเพาะออกจากท้องนะคะ แต่ละวันก็จะกิน2 เม็ดในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็เข้าปาก กัดดังเป๊ะนะคะ <laughs> ขั้นตอนที่2คือกัดใช่ไหมแกะกัดแล้วก็กลุ้ม ขึ้นจมูกเลยค่ะ น่ะแล้วก็จะเลอออกมาทันที เรอเรอเรอมันก็จะไล่ลมออกจากข้างในใช่ไหมคะ แล้วทีนี้จะเย็นท้องวาบเลยนะ ถ้าอะไรกันที่แบบบางทีเราไม่ได้กินอิ่มอะไรมากกว่านี้ไม่ได้กินเยอะจนจุกเสียดแน่นท้องหรืออะไร แต่ว่ามันมีแก๊สมีกรดอยู่ในกระเพาะเรามันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว และเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรต่างๆ ในอนาคตใช่ไหม โดยเฉพาะกรดไหลย้อนอย่างเงี้ย อันนี้ลองกินดูนะคะ ลองทานดูนะ ง่าย นั่นแหละค่ะ 3 ขั้นตอนในการ ทาน Pudin Hara ให้ได้ผลดี 1 แกะ 2 กัด <laughs> ให้มันแตกดังโป๊ะไม่โป๊ะก็ได้นะ ใครถอนฟันแล้วไม่มีอะไรนะ คู่ศพมันก็จะหลุดเข้าไปในช่องฟัน <laughs> ช่องระหว่างเหงือกมันไม่หมอนี่แหละตัวอย่าง แล้วก็กลืนก็คือหลังจากที่เรา กัดดังโป๊ะเสร็จมันแตกน้ำมันสะระแหน่แตกมาแล้วก็กลืนแล้วก็น้ำตามเยอะๆเย็นสบายท้องมากนะคะจะถ้าคนไม่เคย คุ้นชินก็อาจบอกว่าขมหรือจี๊ดขึ้นตาขึ้นจมูกยิ่งกว่าวาซาบิอีกนะคะ <laughs> จากนั้นก็ ดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะ แค่นี้แหละค่ะ3วิธีของแม่หมอนะคะ ในการ รับประทาน Pudin Hara ค่ะ